ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับ เกาะมหามงคลที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็ เพื่อนๆลอง search ในอินเทอร์เน็ตดูนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาจะไม่มีเบอร์โทรติดต่อเลยนะคะ เราต้องขับไปเอง แล้วก็ถามทางอะไรเงี้ย ข้างทางอะไรเงี้ยค่ะ ก็ที่นี่นะคะ ประทับใจที่นี่ก็ คือที่นี่ไม่มีตู้รับบริจาคเลยนะคะ ก็ เราอย่าง Annie บูชา หนังสือสวดมนต์ก็แล้วแต่เราศรัทธาที่จะให้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ใครอยากจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหาร อาหารเช้าอะไรเงี้ย ก็ลองเข้าไปติดต่อได้ที่เกาะมหามงคลดูนะคะ ก็ เออที่นี่ไม่มีเบอร์โทรแบบถามทางหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็ข้อมูลนี่ก็น้อย คือข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอะเยอะ แต่ว่ารูปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมี เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้เอากล้องแล้วก็ มือถืออะไรเข้าไปค่ะ ก็ยังไง ลอง search ดูแล้วกันนะคะ